สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะที่ฉันอดีตนักดนตรี
หมอคุณพิธมัดที่คุณใส่เสื้อสีแดงมานะฮะเพราะว่าเป็นวันอาทิตย์แล้วก็ผมเป็นคนชอบสีแดง มาตั้งแต่เกิดนะไม่ใช่เพิ่งจะมาชอบสมัยรัฐบาลนี้นะฮะ
ค่ะ
<laughs> พี่ก็ชอบใส่เป็นบางครั้งแล้วก็จะพี่จะมี ฟอร์มของพี่เสื้อแดงนะฮะพี่จะมีกระโปรงหรือ
ค่ะ
กางเกงสีกรมท่าเสื้อสีขาว
ค่ะ
ใส่ด้วยกันน้ำเงินแดงขาวหรือดำแดงขาวเป็นฟอร์มของพี่
ครับ
อืมเป็นสีโปรด
ของผมนี่ จะถูกจะแพงขอแดงไว้ก่อนนะฮะ
พอตอนนี้เลิกแล้วไม่ใส่แล้ว
อุ้ยพี่อย่าไปคิดอะไรเลยผมนึกอยากจะใส่ผมก็ใส่แต่ว่าถ้าว่าผมจะไปไหน
ค่ะ
ที่ ประเจิดประเจ้อผู้คนมากมายผมก็เอาเสื้อสีดำใส่ทับซะ
คือคนชอบถามพี่อ่ะทำไมใส่แดงอ่ะพี่ก็เลยขี้เกียจตอบคำถามก็เลยเลิกใส่
คนเราเดี๋ยวนี้มันเป็น
สดใส
ไปเลย
อะไรกันไปหมดก็ไม่รู้นะ อ่ะอย่างเช่น คืนวันเสาร์เนี่ยนะพี่นะ
อือฮึ
ค่ะ
แฟนผมเขาก็จะดูรายการโทรทัศน์อยู่รายการหนึ่งซึ่งเขาดูประจำทุกคืนเลย
ค่ะ
อืม
ก็คือ รายการดนตรีเขาเรียกอะไรรายการดนตรี
กวีศิลป์
กวีศิลป์เขาจะต้องดูเป็นประจำเลยนะเขาก็บ่นกับผมบอกว่าเอ้ยบางคราวก็ไม่รู้เรื่องมีคนมานั่งเล่นดนตรีอะไรน้องแนงน้องแนงสี่คนห้าคนนะแต่บางทีก็ดีมากเลยนะอย่างเช่นเมื่อคืนนี้ ผมเห็นคุณสุภาพสตรีท่านคนหนึ่งเข้าใจว่าจะเป็นลูกสาวของคุณ ของอะไรที่ทำวงออเคสตราก่อนเนี่ย ดูสินึกชื่อไม่ออกยังสวยมากเลยออกมาแล้วก็บอกว่าเนี่ยเป็นการเล่นลูกทุ่งด้วยวงดุริยางค์70ชิ้น
อืม
มีเครื่องดนตรีฝรั่ง70ชิ้นเต็มหมดเลย
อืม
นะ แล้วก็มีคนมาร้องเยอะแยะเลยเมื่อคืนนี้ มีทั้งดาราลิเกคนสำคัญชื่อกุ้งมีไหม
กุ้งมี
นะฮะ
โอ้
สิท
มีทั้งอรวีสัจจา
ธิ์อะไรนะสิทธิราช
ค่ะใช่
นนท์นะฮะมีทั้งอรวีสัจจานนท์
อ๋อ
มีคนนู้นคนนี้คนนั้นต่างๆนานาเนี่ยมาร้องลูกทุ่ง
ค่ะ เป็นนักร้อง
แต่มาร้องกับแทนที่จะร้องกับวงลูกทุ่งอย่างที่เราเห็น
อืม
เขาเปลี่ยนเป็นวงซิมโฟนีออเคสตรา
เออ
เป็นการ
ก็
อ๋อ
ยกเขาบอกว่า
แปลกดี
ค่ะ
เป็นการ
ยกระดับ
ยกระดับขั้นขึ้นมานะผมก็นั่งดู ผมก็มีความรู้สึกว่า แต่ละคนก็ย่อมจะมีสิทธิมีความคิดในการที่จะเพิ่มพูนรสชาติ
อืมอืม
ของดนตรีให้กับประชาชนได้นะ
ค่ะ
ค่ะ
ปัญหามันมีอยู่สองอย่างก็คือว่าหนึ่งสิ่งที่ทำนั้นเนี่ยมันจะต้องลงแรงลงทุนและความคิดแล้วก็ เลือกสรร เพลงที่ถูกต้องใช่ไหมมันถึงจะออกมาเป็นเพลงที่งาม
อืม
แล้วก็ไม่ยากจนเกินไปใช่ไหมเพราะส่งซิมโฟนีออเคสตราเนี่ยพี่รู้ป่ะพี่ต้องแยกเครื่องดนตรีทั้งหมดด้วยกัน16ชิ้นแยกเสียง โน้ตแต่ละแถวเนี่ยต้องมีไวโอลินไวโอลาเชลโลเบส
อืม
woodwind คือเครื่องลมไม้ brass และอื่นๆมากมาย16ชิ้นพี่ เหนื่อยมากเลยคนแยกเสียงประสาน
อืมใช่
นะแล้วมันคุ้มไหมกับการที่จะทำสิ่งเหล่านั้นสำหรับเพลงเพลงหนึ่งเนี่ย แล้วเพลงลูกทุ่งเนี่ยมีความหลากหลายมากมายมหาศาล หลากหลายทั้งท่วงทำนองหลากหลายทั้งบทร้องกิริยาท่าทางของผู้แสดงและผู้ที่จะออกมาเต้นด้วยอะไรต่างๆนานาเนี่ย มันมีความเป็นเฉพาะส่วนตัวของลูกทุ่งอย่างมากมาย ถ้าเอามาทำเป็นซิมโฟนีออเคสตราแล้วจะเป็นอย่างไรเนี่ยก็รอให้ผู้คนเขาพิจารณาเพราะเขาจะทำ2 เดือนเอ้ยสองอาทิตย์ติดต่อกันคือที่นี่กับอาทิตย์หน้า
อาทิตย์หน้าพี่จะได้คอยดู
อืม
นะ
เอ๊ะ
ค่ะ
พี่คอยดูนะอาทิตย์หน้าเราจะเป็นยังไงนะ
เอาวันเสาร์อ๋อเมื่อคืนพี่ไปทานข้าวนอกบ้าน กี่โมงนะกี่โมงนะหลังข่าว
ผมเนี่ย ก็ประมาณหลังข่าวในราชสำนักแล้วอะ
ค่ะพี่ดูเป็นประจำแต่
ค่ะ
นะฮะ
เมื่อคืนไม่ได้ดู
ผมจะเรียนให้พี่ทราบว่า น่าจะดูแล้วก็เราเนี่ยเรามีสิทธิวิจารณ์เนี่ยนะโดยเฉพาะยิ่งคนอย่างผมเนี่ยเป็นครูสอนดนตรีเนี่ยผมมีสิทธิวิจารณ์ได้เต็มที่แต่วันนี้ผมยังไม่วิจารณ์ก่อนนะ ผมจะบอกให้ว่าเมื่อคืนนี้อรวีมาร้องก็น่ารักก็ยังสวยเป็นอรวีคนเดิม คุณกุ้ง ก็ยังเป็นดาราเงินล้านก็มีแม่ยกมาถึงก็มีพวงมาลัยอย่างเคยมาให้สองสามพวงนะ
ค่ะ
แล้วก็ท่านอื่นๆอีกหลายคน แล้วก็มีอยู่คนหนึ่งใส่เสื้อจุดๆๆๆๆทั้งตัวมาร้องเพลงที่มีชื่อเสียงมากเพลงหนึ่ง เดี๋ยวเวลานี้ติดอยู่ที่ริมฝีปาก เป็นเพลงที่ ใครๆก็ตามที่เป็นนักฟังลูกทุ่งต้องรู้จักนะ แล้วก็
มนต์รักลูกทุ่ง
มันใช่แล
แหม้
ว
<laughs> พี่ลีนึกออกทันที
หอมกลิ่นหอมกลิ่นอะไรนะ
ค่ะ
กฐิน
เห็ดตับเต่าอะไรต่างๆนั่นแหละ
อ่าค่ะ
เต่าขึ้นอยู่ริมรั้ว
นั่นแหละนั่นแหละ
เพลงประจำ
นั่นแหละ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 แล้วร้องกับวงออเคสตรานะคราวหน้าไปดูหน่อยนะเป็นยังไงนะก็มาคุยกันนะแต่ผมอยากจะพูดของเมื่อสัปดาห์ก่อนนู้น
<laughs> ค่ะ อืมค่ะ
ฮะ
ใช้นักดนตรี 4-5 คนเท่านั้น
อืม
นะฮะแต่บรรเลงเพลงไทย แล้วมีเพลงร้องอยู่ประมาณ2เพลง เครื่องดนตรีที่นำมาเล่นมีไวโอลินไวโอลาเชลโลเบส
ค่ะ
คือเป็น quartet คำว่า quad แปลว่า
สี่ชิ้น
สี่ค่ะ
สี่ด้านเป็นลักษณะของ quartet แล้วบรรเลงเพลงไทยโดยผู้ที่บรรเลงทุกคนเนี่ยเป็นนักดนตรีคลาสสิกมาก่อน
อืม
อืม
แล้วก็มีความรู้สึกชอบเพลงไทยก็นำเพลงไทยเหล่านั้นมาแยกเสียงประสาน แต่ไม่ได้เอาเพลงไทยเดิมทั้งหมด มีเพลงของพรานบุญมาแยกเสียงประสานมีเพลงอย่างที่พี่ชอบอะไรเงี้ยอย่างเงี้ยมาแยกเสียงประสานแล้วนักร้องที่มาร้องเนี่ยพี่ เขาไม่ฉีกแนวออกไปกระโดดโลดเต้น
อืม
ค่ะ
ก็ยังคงยืนนิ่งๆร้องเหมือนอย่างกับการขับร้องของสมัยพรานบูร
สมัยก่อน
นะฮะคือยังคงขนบ
<coughs> ค่ะ
ขอนอนหนูบอใบไม้ขอขนบเอาไว้ ไอ้ขนบอันนี้จะทำให้คนแก่เนี่ยมันมีความรู้สึกอิ่ม แล้วมีความรู้สึกว่าตนเนี้ยได้สัมผัสในสิ่งที่ขาดหายไปจากชีวิต
แล้วชื่นใจ
นะมันก็เกิดความชื่นใจ บนความชื่นใจอันนั้นน่ะสิ่งที่มันเกิดตามหลังมาเนี่ยคือปลื้ม
อืม
ค่ะ
ปิติ
อืม
แล้วก็เกิดความนิยมตามมา
อืม <coughs> ถูกแล้ว
ก็ นั่นคือวงดนตรีที่ใช้ชื่อของดอกลั่นทม
อืม
คือวงดนตรีชื่อลีลาวดี
โอ้เพราะม
อืม
นะถ้าใค
ชื่อเพราะ
าก
รได้ยินหมอบุญพิษพูดเรื่องนี้กับพี่อารีนักดนตรีนะ แล้วก็คุณน้อยด้วยกันวันนี้นะเอาช่วยไปบอกเจ้าของวงลีลาวดีเถอะว่าเขากำลังดำเนินทางมาถูกต้องแล้ว
ค่ะ
อืม
ค่ะ
อย่าทิ้งเสียนะฮะแล้วก็ขอให้ดำเนินต่อไปแล้วก็ขอให้เลือกเพลงที่บรรดาพี่อารีชอบทั้งหลายแหละ เพลงของคุณ ของคุณครูพัน
ผ่าน
พัน
บูร
บุญค่ะ
บุญ
เพลงของครู
คุณวิจิตรมาตรานาถถาวรบุตรกิจสาราภรณ์
วิจิตรมาตรา ของนาฏ เห็นไหม
โพชูประดิษฐ์โอ้โหเพราะทั้งนั้นเลย
ชอบอย่างนั้นชอบอย่างนั้นนะฮะแต่ มันมีเพลงของคนอยู่คนหนึ่งนะซึ่งไม่ค่อยมีใครเอามาแยกเสียงประสานลองเล่นใหม่ยุคปัจจุบันนี้ คือเพลงของพระท่านหลวงวิจิตรวาทการอดีตกรมอธิบดีกรมศิลปากร
ค่ะ
ถ้าท่านต้องการเพลงพวกนี้มาแยกเสียงประสานใหม่นะครับผมอยากให้เอามาทำใหม่ แล้วร้อง ไม่ต้องร้องแจ๊ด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 อย่างของเก่าโบราณ2477ไอ้798081นั่นนะมาร้องในวิธีการสมัยใหม่ไม่อย่างกับเพลง ขวัญเจ้าเอ๋ยขวัญเอ๋ยมาสู่องค์เอ๋ยอย่างเงี้ยนะ
นั่นก็เพราะ
หรือว่าเพลงความรักอันใดแม่รักเท่าไหนยังไม่ยั่งยืนอะไรเงี้ยนะไม่จำเป็นจะต้องโชงชางโชงชางแบบจังหวะ
เอ๊ะที่ว่าที่เขาจะร้องกันมากของทุกวงเนี่ยคือ
มาร์ช 100%เต็มใช่ไหม
ค่ะ
เพลงดวงจันทร์ดวงเดียว
เบื่อ
ดวงเดียว
แต่ว่าทำไมรู้เปล่า
เป็นเพลงลูกทุ่ง
เพราะเพราะ
เอาที่จะบอกว่าเบื่อเนี่ยเพราะเห็นว่าอาจจะเป็นเพลงที่มีชื่อเสียงมากที่สุดแล้วก็ร้องได้มากที่สุดใช่ไหม
นะคะ
ใครๆก็จะร้อง
คือ
ค่ะ
ก็ร้องเดียวดวงจันทร์
มันเป็นเพลงที่มาจากมหาอุปรากรเรื่อง Samson and Delilah
อื
ของฝรั่งเศส
โอ้ อ๋อ
ไม่มีใครรู้หรอก
อ๋อ
นะ
ค่ะ
คุณแม่คุณสมเถาเนี่ยรู้ผมก็รู้
มิน่าล่ะ เปิดลีลาการ เรียบเรียงเสียงประสานเนี่ย
ค่ะ
มันจะมีความนุ่มนวลแล้วก็หวานไม่ใช่เพลงไทยฮะ
ใช่ นะเพราะฉะนั้น เอาเพลงของลุงวิจิตรมีทั้งหมด70เพลงนะใครไม่มีเพลงเหล่านี้มาหาหมอพูนพิษที่มูลนิธิราชสุดา
ค่ะ
ผมมีให้จากแผ่นเสียงโบราณที่กรองเสียงมาแล้วอย่างดีแต่ไม่กล้าเอาไปให้ใครที่ไหนหรือเผยแพร่
อืม
ค่ะ
เพราะจะถูกลิขสิทธิ์ ฟ้องว่าทำซ้ำ
อืม
อืมค่ะ
แต่ทาง
แต่ผมก็ทำซ้ำจริงๆนะ
แต่ทาง
ผมยอมรับว่าผมทำจริงแต่ผมไม่ได้เผยแพร่นะ
อ่า อ่า
ค่ะ
เก็บไว้เป็นหลักฐาน
ผมให้คนที่เป็นนักวิชาการเนี่ยนำเอาเพราะว่าถ้าเอาของแผ่นเสียงจริงๆมาทำเนี่ยมันจะมีเสียง ซ่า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 ของแผ่นเสียงเก่าเนี่ยรบกวน
ค่ะใช่
น่ารำคาญมากๆเลย
อืม ค่ะ
ที่เนี่ยหมอเนี่ยกำลังพูดถึงนี่ก็ดีพี่กำลังวางเพลงสำหรับคอนเสิร์ตครั้งหน้าของพี่
เอามาบอกเลยผมจะ
เดือน
อ่า
บอกให้ผมจะเลือกให้แล้ว
มิถุนายน
มาขอได้ที่คุณหมอ
ขอร้องสักเพลงเถอะ
แล้วพี่เนี่ยมองแล้วว่าพี่จะทำเพลงประเภทดวงจันทร์ของคุณหลวงวิจิตรวรรณการเพราะว่าคุณหลวงวิจิตรวรรณ
<laughs> ค่ะ อ่าค่ะ
นี่
การเนี่ยพี่ได้เล่นละครของท่านเยอะเช่นเบญจเพสอย่างเงี้ย
ใช่พี่
อืม
แสนหวี
ผมจะบอกให้อย่างนะ
อ่า
เพลงสอนใจของลุงจิตรการมีเยอะแยะ
แสนวีใช่
แยะมาก
เอางี้นะ สิ่งที่หอมหวนมักชวนให้ชื่นชม
เพลงลำนะแต่จะเด็ด
แต่จะเด็ดกระดม
ด ม
จงระวังภัยเห็นไหม
เออใช่
เออ
กลิ่น
นั่นเราได้ยินแต่เด็ก
<laughs> เนื้อร้องเนี่ยดี
ดอกไม้
เราลำกันตั้งแต่
มาก
หอม
เด็ก
ค่ะ
หวนชวนชื่นอย่ารีบตื่น
ๆอืม
ช่วยไม้ซอยอาจจะมีพึ่งพระมอนซ่อนรองรอยจะกัดต่อยให้เจ็บช้ำระกำกายไอ้พออย่างนี้ทำไมไม่เอามาบ้างให้เด็ก
เห็น
เออ
เนี่ยมันร้อง
ภาพ
คืออย่างนี้นะคะพี
นะ
<laughs> ค่ะ
่ก็เคยพูดนะ
มัวไปเอาไอ้เย้ยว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 อะไรก็ไม่รู้มัวไปเอาชนิดที่เรียกว่ามาแข่งแล้วให้เด็กมานั่งมาบีบน้ำตากันอะไรเงี้ยในตอนท้ายของรายการนี่มันกลุ้ม
เออ
โธ
ใจจริงๆเลย
ค่ะ
พี่ก็เคยบอกใครๆนะว่าเพลง
เด็กมันเสียใจว่ามันไม่ได้ที่หนึ่งอย่างเงี้ยนะมันไม่ได้เข้ารอบมันก็
<laughs> ไม่เข้ารอบ
อ่า
ร้องไห้
คืออย่างนี้นะ ถ้าพี่เป็น ผู้อำนวยการสถานีโทรทัศน์เนี่ย
พี่อย่าพูดเลย
พี่จะไม่ จำเป็นจะต้องให้เช่าเวลา
ค่ะ
สำหรับเพลงประเภทเดียวต้องหลายๆประเภท
อ่าค่ะ
นะคะทุกวันนี้เนี่ย
แล้วก็บังคับให้เขาทำเพลงที่กำลังจะสูญกลับมาใหม่
เรา ใช่
อ่าอันนั้นสำคัญนะคะ
ผมถามคำเดียวนะปัจจุบันนี้ใครเคยเห็นการเดี่ยวปี่นอกปี่กลางปี่ใน ใครเคยเห็นเครื่องสายผสมปี่ชวา
อืม
ใครเคยเห็นเครื่องสายผสมแอคคอร์เดียน
โอ้โหเพราะมาก
นะใครเคยเห็น
อืม หาฟังยากมาก
เครื่องสายผสมขิมแผ่น
ค่ะ
มันไม่ได้เคยโผล่หน้าออกมาเลยเมผมแล้วโกรธสถานีโทรทัศน์เนี่ยจนเรียกว่าไม่อยากจะเป็นจะคบกันแล้ว
หัวหน้านี่
นะโกรธมากๆเลยก็เลยนึกในใจว่าเฮ้ยเราก็อยู่อย่างคนแก่หรือว่าเราก็ฟังเปิดทีวีเราดูเอ้ยเปิดเฉพาะรายการที่เราชอบไม่ชอบเราก็ไม่เอาใจใส่เข้าไป
หมอ
ธุระอะไรเราจะต้องมาเหนื่อยเหน็ดพันอย่างนี้อีกต่อไป
ก็เป็นที่น่าเศร้าใจนะว่าเมื่อมีคนคิดจะทำรายการแบบหมอพูดเนี่ยเมื่อไปขอสปอนเซอร์สปอนเซอร์ไม่ให้
ค่ะ
บอกว่าเขาเนี่ยอยากจะ
ค่ะ
โฆษณากับรายการที่คนณปัจจุบันนี้ดู
คน เออ ค่ะ
นี่
แล้วหนู
ก็คือต้องเรตติ้งดีว่าอย่างนั้นเถิดนะคะ
แล้วมันจะหายไหมแล้วมันจะหายไปสิ่งดีๆของเราไป
นั่นน่ะสิค่ะเสียโอกาสตรงนั้น
อันนี้
ผม
จริง
พี่ไม่สนใจหรอกนะพี่
นะ เคยเจ็บใจมาแล้ว โฆษณาเพลงไทยเดิมเพราะๆรายการกลางคืนเนี่ย
อืม
ๆค่ะ
มีบริษัทอยู่บริษัทหนึ่งขายยา ทาเชื้อราในร่มผ้า
อืม
อ๋อ
มาให้สปอนเซอร์ผม
ค่ะ
ผมบอกว่าผมโฆษณาด้วยปากได้ไหมไม่ได้ค่ะต้องเป็นแผ่นเสียงของบริษัทนะแล้วก็เอ่ยชื่อยามาตัวเบ้อเร่อจะคันในร่มผ้าอุ้ย แล้วผมจะไปออกในรายการผมได้ไงอะฮะ
ค่ะ
ช่วยหัวเราะกับผมหน่อยเถอะเรื่องนี้เรื่องคันในร่มผ้าเนี่ยกับรายการเพลงไทยเดิมเนี่ย ผมจะให้ผมทำยังไงฮะ
นี่ไม่ต้องห่วงนะ
ค่ะ
คอนเสิร์ตคราวหน้าพี่ปลายเดือนมิถุนายนนี้จะมีเพลงของคุณหลวงวิจิตรวาทการท่านคุณวิจิตรมาตราพรานบูรณ์
อือหือ
ไม่พอ ไม่พอ
มายกตัวอย่างสามท่านนี้ก่อนแล้วพี่ก็ยังมีอีกของพี่ประสิทธิ์คุณพี่ประสิทธิ์ศิลปะบรรเลง
พี่ยังจะต้อง สักสองเพลง
ค่
อืม
แล้วพี่ก็จะต้องใส่เพลงของคนที่กำลังจะหายไปเนี่ย
ะ
อืมใช่
คุณอะไรนะ
คุณอะไรคุณอะไร
เดี๋ยว ท่านเหล่านี้เนี่ยทำงานอยู่หลังพระปฏิมา
ค่ะ
ท่านเหล่านี้แยกเสียงประสานให้วงดุริยางค์แต่ไม่เคยมีชื่อปรากฏ ท่านผู้นั้นชื่ออาจารย์พิษณุแช่มบาง
อืม
แยกให้พระเจนดุริยางค์แยกให้พี่ปรุงแยกให้ตะไคร่หลายคนแล้วนั่งรวมกลุ่มกันคิดเพื่อจะพิจารณาว่าถูกผิดประการใดพี่หมูคนก็นั่งอยู่ในกลุ่มนั้นด้วยชลมุสรานุเคราะห์
ค่ะ
แต่ไม่เคยปรากฏชื่อเลยคือครูพิษณุแช่มบาง พี่ช่วยเอาออกไปสักหน่อยเถอะเพื่อให้คนได้รู้จักพี่พิษณุแช่มบางหน่อยเถอะ
นั่นสิ
เห็นไหม
นี่เห็นไหมไม่มีคนที่จะทำเลยแต่พี่เนี่ยอาจจะเป็นเด็กรุ่นหลังแล้วก็รู้เพลงตื้นไป
เอาละพูดไปบ้างพูดไปมากๆแล้วบอกพี่ก็เกิดอารมณ์
<laughs> มันต้องเกิดอารมณ์
เกิดน้ำโมโหนิดๆกับศิลปวัฒนธรรมของชาติ
นี่ของพี่เนี่ยนะ
ที่กำลังจะสูญหายนะคะ
เพราะไงไหมเพราะว่าเราเนี่ย รักมันมากเกินไป
อืม
เราก็เลยไม่รู้ว่า จะทำยังไงดีกับสิ่งที่เราหวงแหนอยู่นะ ก็ช่างก็เถอะไม่เป็นไรหรอก
เพลงของคุณหลวงวิจิตรวาทการเนี่ย
มีทั้งหมด74เพลงอยู่ที่ผม
พี่ก็ครั้งก่อนครั้งที่แล้วเนี่ยพี่ก็ให้เด็กรำนั่นอธิษฐานเนี่ยนะคะเด็กเอา
ใช่ พี่
อ่าเป็นเพลงรำ
เด็กเด็กตัวเล็กๆจากศิลปากร 20 คน
นภาเขาก็ยังมาพูดทีวีโทรทัศน์ได้สำหรับเพลงนี้เพราะเขาร้องอยู่ด้วยตัวของเขาเองใช่ไหม
ค่ะ 20 คน
ยังไงก็ตามเนี่ยผมอยากจะเรียนให้พี่ทราบว่านะ แม้กระทั่งบ้านคุณเรืองวิจิตรวาทการเองเนี่ย ก็ไม่มีเพลงงามๆเพราะท่านไม่เก็บกัน
อืม
เอ้ยลูกสาวนะ
เพราะท่านไม่เก็บกัน
คุณแต๋ วเก็บนะคะคุณแต๋ว
ท่านไม่เก็บกันแล้วเวลาไปขอโน้ตท่านนะ ท่านก็หวง ผมเคยให้คนไปขอโน้ตเพื่อจะมาใช้ท่านก็หวงตกลงผมใช้วิธีไงรู้ไหม ฟังแล้วก็แกะ
ฟังแล้วก็แกะจากโน้ตค่ะส่วนมากมันจะเป็นอย่างนั้น
กันเอง ครูสังอสัตวสีก็ตาย
อืม
นะครูสังก็มีความน้อยเนื้อต่ำใจกับโน้ตเพลงของลุงจิตวาทการอยู่ในดวงใจเยอะ เมื่อตอนที่ท่านสมองพิการไปเพราะถูกรถยนต์ชนเนี่ยท่านมาที่บ้านผมเนี่ย แล้วท่านก็มานั่งน้ำตาไหล
อืม
แล้วก็บอกว่า งานน่าเสียดาย
ค่ะ
อืม
อะไรเงี้ยนะแต่ผมบอกครูไม่ต้องห่วงผมจะแสดงทำให้ครูเนี่ย สนุกสนานสักครั้งหนึ่งผมก็ทำเพลงหลวงวิจิตรมาอยู่วันหนึ่งคราวหนึ่งที่โรงการแห่งชาติ
ค่ะ
แล้วให้ครูสังเนี่ยใส่เสื้อนอกไปนั่งชมอยู่ ถึงเวลาปั๊บขอเชิญครูสังอสัตวาสีขึ้นมาผมไปยืนมาให้บาตองให้
อืม
โน้ตอยู่ข้างหน้าครับครู
อืม
เท่านั้นละเหมือนกับ
ตายแล้วเกิดใหม่โอ้
เทวดามาเกิดมาบรรจุยกมือปั๊บเลยเพลงเลือดสุพรรณดังขึ้นมาทันทีเลยโอ้ยคนร้องไห้น้ำตาไหลกัน
โอ้ยตายละ
แล้วต่อจากนั้นอีกไม่นานครูสังก็ลืมทุกสิ่งทุกอย่างหมดแล
อืม
โอ้
้วก็ถึงแก่กรรมไป
น่าเสียดายค่ะ
ก็เนี่ย
แต่บนความเป็นบนความจำของท่านเนี่ยท่านเดินเข้ามาในร้านผมนะหมอบุญพิษอยู่ไหนอ๋อครูมา ท้องผูกยาขวดนั้น <laughs> ชี้ได้เป๊ะเลยนะ น่ารักมาก
ท่านจะสนิทกับพวกเราชาวช่องสีมากมายเพราะว่าพี่สมพันธ์พัน
เหรอคะ
เอาละ
มณีเนี่ยได้เอาเรื่องของ
เอาละวันนี้เราพูดไปเยอะแยะแล้วไอ้ที่เราใส่ตะกร้ามาเนี่ยมันคืออะไร
มีผลไม้มาโชว์
นี่คือผลไม้ชนิดหนึ่งของเมืองไทยซึ่งจะหายไปอีก5
เหลืออีก 1 นาที
ปี 10 ปีข้างหน้าเอามาให้เด็กรุ่นใหม่ชม
มันไม่ใช่มันไม่ใช่มันไม่ใช่ลองกอง
คื อลางสาด
หรือไม่ใช่รูหม่อมชั้นรูกู
เอ้า close up หน่อยก็ดีนะนี่รางสาด
อันนี้ ดูใกล้ๆค่ะ
ลูกจะยาวๆเรียวๆแล้วก็เปลือกบาง
นี่ ยกมาทั้งอัน แล้วมันจะห่างๆอย่างนี้นะฮะมันจะไม่แน่นเป็นกระปุก
ค่ะเขาไม่แน่น
มา
เห
อ่
นี่คือราง
มือนอย่างกับ
า
สาด
รองกองหรือลูกกูอะไรนั่นนะ
ค่ะ นะ
มันจะมีสองรสคือเปรี้ยวอมหวาน
ค่ะ
ค่ะ
แต่ถ้าเก็บเร็วเกินไปจะเปรี้ยวอย่าบอกใครเลย
อ่า
แต่ไม่เปรี้ยวถึงขนาดจะตำน้ำพริกลังสาดได้นะ
ค่ะ
อันนี้เขาก็ คุณปองเป็นสุขมากเจ้าของสวนอยู่ที่ระยองแล้วก็คุณปองไม่ได้ปลูกเองนะคะเพราะว่าบรรพบุรุษปลูกเอาไว้
โอ้
โอ้โหก็
ส
เทวดาเลี้ยง
องต้น พี่ก็บอกปองจ๋าช่วยอนุรักษ์เอาไว้ทีแล้วก็พอถึงปีนั้นก็เก็บให้
ค่ะ
เวลาเนี้ยสมัยก่อนเนี่ยมันเคยมีอยู่ที่ลับแล
พี่อารีทาน ค่ะ
จังหวัดอุตรดิตถ์
เออใช่ใช่นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าเผื่อว่าเราไปในโอกาสที่กำลังพอเหมาะพอดีเนี่ยนะมันจะได้ผลไม้ที่ลูกเนื้อตึงเลยแล้วก็ทั้งเปรี้ยวทั้งหวานกำลังพอดีพอดี
อืม นี่มันจะไม่ตึงนะถ้างอมากๆจะเป็นริ้วๆนิดๆที่เปลือกเนี่ยโอ้โหมันจะหวานหอม
แล้วจะออกหวานหวานนะคะ
ฮะลังสาดแท้ๆอันนี้มาจากระยองใช่ไหม
ค่ะ
ค่ะมาจากระยอง
เอาบอกชื่อเจ้าของหน่อยสิคุณ
คุณปองเป็นสุขมากเจ้าของสวนนะคะ
ปองเป็นสุขมากเจ้าของสวน
เขาอุตส่าห์ไปตัดมาให้พี่อลีทาน
ขอให้คุณปองจงเป็นสุขมากสมกับนามสกุลนะฮะขอให้จงเป็นสุขมากๆเลยเพราะว่าได้รักษาพันธุ์นี้ไว้
<laughs> สม กุลเลย เราจงรักษาไว้
ค่ะ
ช่วยกรุณาตัดกิ่งต่อกิ่งเอาไว้ให้คนอื่นๆเขาไปปลูกไว้บ้างนะครับ
ไปปลูกค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าลังสาดหาไม่ได้แล้วคำว่าลังสาดเนี่ย
อ่า
หาไม่ได้แล้ว
แล้วก็
นะ
ที่อุตรดิตถ์
ทำไมผมเป็นเด็กผมเรียกมันว่าแมงสาบ
ที่อุตรดิตถ์เนี่ยเขาไม่มีแล้วเขาไปต่อกิ่ง
อ่า
หมดแนวต่อกิ่งลองกองค่ะ
ก็ให้เขาตอบกิ่งไปก็ตกลงวันนี้ท่านผู้ฟังทางบ้านท่านผู้ชมบ้านได้รู้จักลางสาดนะครับโอเคครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวคุยกันใหม่ครับ
ลางสาดค่ะ